เห็นเห็นเห็นโหเห็นชัดแจ๋วผมไม่อยากเข้าไปใกล้มากไงเดี๋ยวน้องเขาตกใจเออ
อ่าได้ได้ได้ อ่าโอเคโอเคโอเค อ่าเรียบร้อยห้าสิบโอ้ยสบายสบาย
อ่ะอีกราคาอีกราคาอีกราคา
หวัด หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบเลย มันน่าจะได้ประมาณสามครั้ง
อ่ะอีกราคาอีกราคา
เอาร้อยหนึ่งแล้วกันร้อยหนึ่งเลยนะ
เอาเออร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่งเลย
จัดเต็มมาเลยน้องสาว <laughs> ขึ้นมาเลยจ้า <laughs> คือรือคือรือโอ้โหสุดยอด โอ้ยจำจำจำ
ไปไงคือลือป่ะ
จำเลยเออเออจอดเทียบเลยแซม
อือหือ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมวันนี้ผมอยู่ใน จี ที เอ วันนี้ผมจะมาเอาคืนเทพจ๋านะฮะเมื่อคลิปเมื่อนานมาแล้วเขาได้แกล้งผมไว้แสบมากโดยที่เขาเนี่ยแอบดูผมตีกระบี่เว้ย
แซม
ครับเออ
ทำอะไรใน จี ที เอ อะ
ทำไรมากระทืบคนเล่นเฉยเมื่อกี้ตีแอลแพ้ด้วยหัวร้อน
ยิงยิงสนุกไหมแซมยิงคนสนุกไหม
สนุกสนุก
สนุกอ่ะ
ใช่แก้หัวร้อนได้ดีนะห
อ๋อเหรัอ
วร้อนจากแอลมาแล้วก็เอามายิงคนในนี้ได้นะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเสียงเสียงนี่เสียงนี่สุดยอดเลยว่ะแซมเสียง
Yeah.
โอ้โห
Oh, yeah.
โอ้โหเฮีย แซมแซม
อะไรวะ
Oh.
ชัดไหม มึงชัดไหม มึงชัด มึงชัดไหมแซม มึง มึงชัดไหมโอ้โห
วันนี้ผมจะเอาคืนเขาอย่างสาสมแน่นอนให้บ้านแตกสลายขาดไปเลยเดี๋ยวผมจะมีแผนเด็ดๆเดี๋ยวผมไปไปไปตามน้องอันก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปตามน้องอันก่อน อะโหลอะโหลน้องอัน
ครับผม
ทำไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เข้าเข้าเข้า จี ที เอ หน่อยดิ
โอ
พี่พี่มีอะไรเด็ดๆให้ดูแบบเด็ดมากเลยอ่ะ
เค โอเค
โอเคเข้ามาเด็ดโอ้โหเด็ดมากมากแบบมาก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 เลยอ่ะ
เด็ดเท่าไหน โอเคโอเค
โอเคแล้วจานไปไหนเนี่ยทำไมมันยืนเข้าห้องมาแล้วก็เงียบเลยเนี่ย
อ่าน่าจะไปทำซุกี้อยู่ค่ะ
อ๋อ มามามาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้
เดี๋ยวพาไปดูของดีไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดอ่ะ มารู้ป่ะว่าช่วงนี้ทำไมจ่าเขาเล่น จี ที เอ บ่อยจัง
อ่าฮะไม่รู้เล่นทุกคืนเลยเล่นตอนดึก
อ่านี่แหละพี่จะพามาดูของดี
ๆโอ้ย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม จีที เอ มีอะไรดี
โอ้โหก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง จี ที เอ อ่ะเขาเขาอ่ะจะแอบมาตีกันเลยทุกคืนเลย ใช่เขาแอบมาตีเลยแต่เขาไม่เขาไม่บอกใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้จับจับแบบคาหนังคาเขาเลยนะ
อืม มีตีกะหรี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะ มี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 
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะให้แบบหนูแบบจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูแอบแถวๆเนี้ย
อืม นี่
เดี๋ยวพอเขาเริ่มตีอ่ะ
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวพี่จะเรียก
ว่าที่เล่นทุกที่มาเล่นทุกวันนี้ก็คือ
ใช่
โอ๊ยตายแล้วจริงปะเนี่ย
เออ
ไหนไหนไหนมา
เดี๋ยวเนียนกับฝูงชนแถวๆนี้แหละแอบอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้โห นี่นี่นี่คือเด็กเหรอ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้ตีกับคนพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กล้ามใหญ่ไป
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวรออยู่นี่นะเดี๋ยวพอแบบคุยกับจ่าหรือว่าอะไรเงี้ยแบบเป็นไงจ่าเป็นไงจ่าอ่ะหนูวิ่งไปเลยนะ
อืมค่ะ อือหือ
เออหนูวิ่งไปไปตรงจุดนั้นเลย
โอเค
นั่นแหละแล้วก็แล้วก็ใส่ยับเลย
โอเค
พี่จะเอาคืนเขาเขาเขาเคยแอบดูพี่ตีไหม
<laughs> ก็คือเคยทำมาก่อน
<laughs> พี่จะเอา <laughs> พี่จะเอาคืนแบบบ้านแตกสลายขาดเลย
<laughs>
เออ เพื่อนรักมาแล้ว เฮ้ยทำ damage จ่าผมได้หนึ่งหมื่นเลยว่ะขออีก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  ขออีกได้ตังค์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  ไอ้เหี้ย quest ปั๊มตังค์ จ่ามายังวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยจอดรถในที่ห้ามจอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเพื่อนรัก
เหรอ มาแล้วมาแล้ว
มาดิไปไหนมามะ
ทำสุกี้อะไรสุกี้แห้งปะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเอ้ยสุกี้แห้งเหรอมาดิกินด้วยดิ
เฮ้ย
ผมชอบกินหม้อรวมมากกว่านะ
นะร้านเกมคุณอะธุรกิจใน จี ที เอ อันใหม่ของคุณอะ
อ๋อจะไปดูเหรอ
ใช่ใช่
นี่ร้านเกมผมเป็นไง
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอดของแท้นี่หว่าเข้าได้ปะ
ธุรกิจใหญ่โต นี่เขาได้เขาได้เขาได้ไหนอะคุณอยู่ไหนอะ
กำลังเข้านี่ไงมาแล้วอืม
เป็นไง
อืมเจ๋งเจ๋ง
ธุ ธุรกิจใหญ่โตอย่าไปเล่นนะ
ลูกค้าด้วย
เกมหนึ่งแม่งโคตรนานเลย
ทำไมอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมแป๊บนึงแล้วกันผมจะได้กินซุกี้ก่อน
อ่ะได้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  แล้วคุณเดินอยู่ปะเนี่ย
เดินอยู่ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ไม่อันเนี้ยร้านเกมเนี่ยมันธุรกิจบังหน้าเฉยผมจะพามาดูนี่
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมจะพาคุณมาดูของดี
มีอะไรวะ
นี่ของดีอยู่นี่
เฮ้ย
ยังมันเป็นห้องออฟฟิศเฉยๆดูดวงไหมดูดวงไหม
มีดูดวงด้วยเหรอเอาเด็
นี่ไงตู้ดูดวงเนี่ยหยอดเหรียญก่อนนะ
ได้ได้ได้ เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เออ
ไอ้มันทางลับเหรอวะ
ทางลับใช่
เย้อันนี้มันธุรกิจมืด <laughs> เนี่ยคุณเปิดธุรกิจมืดไอ้นี่นี่หว่าฮะ
ใช่ธุรกิจมืดของจริง ผมกำลังวางแผนปล้นธนาคารไอ้ปล้นคาสิโนอยู่สนใจปะสนใจเข้าร่วมปะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ เอาดิเฮ้ยน่าทำคลิปนะปล้นคาสิโนอ่ะน่าจะสนุกนานปะแมปหนึ่งเคยลองไหม
สักพักสักพักใหญ่ๆอยู่อ่ามันปล้นครั้งหนึ่งอ่ะไม่นานหรอกแต่มันนานเพราะว่าเล่นไม่ผ่าน
ใช้กี่คน
สี่คนสามคนก็ได้
ก็
สองคนก็ได้
หนึ่งคนก็ได้
ไม่ได้เป็นบาง quest เท่านั้นที่ไปหนึ่งคนได้
เออเดี๋ยวผมว่าชวนคนอื่นมาแบบว่าทำคลิปดีกว่าน่าสนใจนะ
เออเฮ้ยแต่วันเนี้ยก่อนที่จะทำคลิปอื่นน่ะคุณช่วยผมทำคลิปหน่อยดิ
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงที่คุยกันไว้อ่ะวิธีตี
คุยอะไรวะ
แบบถูกต้องอ่ะ
เย็ดแค่ คุยกับกูว่าเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยคลิปเนี้ย
เอออย่างอย่างนานเลยเออแต่แต่แต่คุณต้องเป็นแต่คุณต้องเป็นอ่านักแสดงนะแต่ผมจะเป็นแบบเหมือนแบบอ่าผู้กำกับแบบโค้ชเออคนสอนอ่ะคนสอนตีอ่ะ
คุณจะทำเหรอ อธิบายอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อวิธีการตีกะหรี่อย่างถูกต้องอะไรเงี้ย
อ่าเริ่มจากเริ่มจากไม่มีเงินเลยคุณต้องเอาเงินไปฝากธนาคารให้หมดก่อนทุกบาททุกสตังค์ฝากเงินก่อนเลยฝากเงินก่อนเลยในโทรศัพท์ฝากก่อนเลย
อ๋อ เออเออแล้วไงต่อ อ่าฝาก
อ่าฝากฝากก่อนเลย
เดี๋ยวนะฝากเงิน เดี๋ยวนะแป๊บนึง
deposit นี่เลยหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้านี่ผมฝากเข้าไปหมดเลยนี่
ธนาคารมันอยู่ตรงไหนวะอินเทอร์เน็ตดิ
ธนาคารในมือถือไงรูปตัง
Money and Service อ่ะ
แล้วก็ล่างสุดเลย
อ๋อโอเค main menu deposit ฝากแม่ให้หมดเลย
ใช่ฝากหมดเลย
อ่ะไม่มีละศูนย์ศูนย์บาทหมดเลยเหรอ
เนี่ย โอเค ใช่หมดเลยฝากไว้ศูนย์บาทเลย
จนจนศูนย์จนไม่มีเงินติดตัวเลยนะ
อ่าแล้วคุณมีปืนป่ะคุณมีปืนป่ะ
อ่า มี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 
อ่ามามามาผมจะพาไปไปตีอย่างถูกต้อง
คุณไม่เปิด คุณไม่เปิดคลิปอ่ะเปิดคลิปตรงไหน
ฮะ
คุณจะเปิดคลิปตรงไหน
เปิดแล้วไง
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม
ตอนตอนตอนคุณไปไอ้นะทำคุกกี้ของคุณอ่ะ
ซุกี้
อ่ะซุกี้ซุกี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เอาเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
ซุกี้แปดครับอ่าโอเคแล้วผมกินซุกี้ไปได้ไปด้วยได้ปะ
อ่าไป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  ได้ได้ชิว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 
อ่าจัดไปจัดไปหิวไม่กินอะไรเมื่อคืน
ปึ๊บ อ่าฝากเงินก่อนเก็บเก็บเงินก่อนอ่า
ให้หมด อ่า โอเคโอเค
เสร็จปุ๊บนะ
เอาแล้วมันไม่มีเงินมันจะตียังไงอ่ะ
อ้าวก็นี่ไงผมจะพาคุณไปไงมันต้องมันต้องหาก่อนนี่นี่นี่ร้านไอ้ร้านนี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 ้ผู้จัดการเขามีปล่อยกู้
นี่ก็คือวิธีการตีกะหรี่ที่ถูกต้องบ่ายแซมดอสันใช่ไหม
อ่า ผมผมจำราคาได้มันจะมีอ่าเท่าไหร่วะห้าสิบใช่ป่ะห้าสิบร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบมั้งสามสามราคา
ไม่ใช่
อ่ะเหรออ่ะไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ห้าสิบห้าสิบเจ็ดสิบมั้ง แล้วก็ร้อยหรือว่าห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบนี่แหละ
เออเออ เออประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ได้มาตีนานแล้วเหมือนกัน
ครั้งละไม่แพ้
ปึ๊บต้องมาร้านนี้นะเพราะว่า
อ่ะ
เรากู้จากร้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไปหาน้องๆได้แบบง่ายมาก
step ที่สองคือกู้เงิน
ใช่เรามาคุยกับเจ้าของร้านก่อน
กูว่าปล้นแน่เลย
อ่าเนี่ยคุณถือปืนเข้าไปเลย
อ่ะ แล้วแล้วผมต้องเป็นคนปล้นปะ
อ่าคุณถือปืนเข้าไปเลย
อ่า
อ่าถือปืนเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับเฮียเขา
สวัสดีครับพี่
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาเงินมา เอามาเอามาเอาเงินมาทุกบาททุกสตางค์จะเอาไปสานฝันไอ้ยิ่งใหญ่
เออเยี่ยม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 เฮ้ยคือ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 
เอามาเลยเออคืนนี้คืนนี้ถ้าไม่อยากลงไปนอนจมกองเลือดเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีในแคชเชียร์เอามาให้พี่ซะดีน้องใส่ถุงก๊อบแก๊ปมา
อ่าโอเคเยี่ยม
สวยไปโอ้โหพันหนึ่งแซมรวยรวยรวยสองดาว
เป็นไง เยอะป่ะ
เยอะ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 ไปไปไป
เออไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นแม่งปล้นปล้นที่ไหนไม่ปล้นปล้นข้างโรงพักนี่แหละของดี โรงพักอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้
เขาบอกว่า เขาบอกว่า ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วไงต่อหนีตำรวจ
ฮะหนีตำรวจแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานไม่นานไม่นาน
โอเคโอเคโอเคสองดาวสบายสำหรับแซมดอสันเนี่ย
ใช่สบายสบายเฮ้ยแล้วไอ้ระหว่างเนี้ยผมก็จะพาคุณแบบหารถด้วยไงหารถไปด้วย step ต่อไปมันต้องหารถ
อ๋อเออได้ ก็คือเริ่มจากไม่มีเงินสักบาทเลย
อ่านี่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 รถคันนี้รถคันนี้ดีนี่รถคันนี้ดีใช่มันต้องเปิดประทุน
เปิดเปิดประทุนเลยปะ อ่า ได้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 
อ่าจะได้แบบเห็นชัดๆอ่าเอามาเลยเอามาเลยเฮ้ยผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
มา ไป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 
ไปเลยอ่าอ่าต่อไปต่อไปอ่าแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอผมเก็บปืนก่อน
อ่าได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆกลัว
อ๋อเออใช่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 
อ่าแล้วคุณจะยังไงคุณจะตามมาถ่ายยังไงอะถ้าผมอยู่บนรถอะคุณไม่ขับรถตามผมมาถ้าผมพาน้องเขาขึ้นมา
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ผมผมเอาผมเอาคันนี้ผมเอาคันนี้ขับขับขับไปขวางหน้ามันเลย
แล้วแทนที่จะขึ้น ขึ้นมา
<laughs>
อ่า
เออเออขวางว่าขวางว่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ผมเอาให้ผมเอาให้ อ่าเอาไป
เฮ้ยคุณเอาคันนี้ดีกว่าเออคันนี้แหละเท่กว่าเยอะ step ต่อไปเราก็หาน้องๆทีเนี้ยมันจะออกมาแล้วหรอจ้ากี่โมงเนี่ย
เที่ยงคืนตีหนึ่งละมั้ง
นั่งไงนั่งไงนั่งไงข้างหน้าข้างหน้าเสื้อไอเสื้อชมพูอ่ะเอาเลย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 ไปเลยไปเลย
ไหนไหนไหนนะ โอเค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  อ่ะคุณถอยดิคุณถอยดิ
อ่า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 
น้องสาวคุณถ่ายเอาให้ชัดๆเลยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่าชัดเลยชัดแจ๋วเลยอ่า
นะครับน้องสาว มาครับอ่า
มาแล้วมาแล้ว
เรียกใช้บริการ
มาแล้วอ่าโอเคแล้วคุณคุณขับตามมาคุณขับตามมา
โอเคโอเคโอเค
ที่เด็ดที่เด็ดปิดไฟหน้ารถด้วยกดตัว
เฮ้ย
S กดตัว S ปิดไฟหน้ารถด้วย
โอเค แป๊บนึงไปไปให้ถึงก่อนนี่ค่อยปิด
อ่า โอเคโอเคโอเคตามมาตามมา
โอเค
อ่านี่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 ริมทะเลสวยๆเลยจ้า
โอเค
นี่นี่ตรงตรงหินเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่ยังแจม
มันจะได้เหรอวะตรงหินเนี่ย
ได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยคุณจอดตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะถอยออก
แล้ว แล้วคุณจะถ่ายฉากนี้ไหมหรือว่ามันจะเซ็นเซอร์หรือยังไง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาเลยเอาเลยปิดไฟปิดไฟดับไฟดับเครื่องดับเครื่อง
โอเคโอเคเอาเอากี่บาทก่อน
เอาเอาเริ่มเริ่มจากแบบว่าไอ้นี่ก่อนเลยต่ำๆราคาต่ำๆก่อนเลย
ห้าสิบอ่า
เป็นไงจ้า
เดเดเดโอ้โหจำจำโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เออเป็นไงเป็นไงดีไหมดีไหม
เดเดอันนี้บริการขั้นต้นบริการทุกระดับนี่ประทับใจนะ
ดีคุณคุณต้อง
โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรออีกราคานึงต้องรออีกราคานึง
อ่าโอเคได้ได้ได้อันนี้คุณถ่ายเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นโหเห็นชัดแจ๋วผมไม่อยากเข้าไปใกล้มากไงเดี๋ยวน้องเขาตกใจเออ
อ่าได้ได้ได้ อ่าโอเคโอเคโอเค อ่าเรียบร้อยห้าสิบโอ้ยสบายสบาย
อ่ะอีกราคาอีกราคาอีกราคา
หวาน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลย มันน่าจะได้ประมาณสามครั้ง
อ่ะอีกราคาอีกราคา
เอาร้อยหนึ่งแล้วกันร้อยหนึ่งเลยนะ
เอาเออร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่งเลย
จัดเต็มมาเลยน้องสาว <laughs> ขึ้นมาเลยจ้า <laughs> คือรือคือรือโอ้โหสุดยอด โอ้ยจำจำจำ
เป็นไงคือลือป่ะ
จำเลยเออเออจอดเทียบเลยแซมโอ้ยจำเลย
อือหือ จำเลย
พี่จ๋า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
จำเลย จำเลยจำหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แจ่มเลย
โอ้ย
เลย
แจ่มเลยคือลือขึ้นมาเลยน้องสาวก็ว่าทำไมมาเล่นทุกวันเลยทุกคืน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ไอ้แซมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแซม
ทำแต่อย่างนี้ใช่ไหมทั้งวันทั้งค
โอ้โอ้แซมไอ้
ื
สัตว์เอ้ย
น
ไอ้เหี้ยื
อ ม คือลือคือลือเหรอ
แล้วแล้วคุณจะหนียังไงเนี่ยรถก็ไม่มี
<laughs> นี่ไงน้องอัน
หนู
คือ
ขับรถ
ใจเย็น
ลือ
ขับรถไล่เหยียบมันเลย
หนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ เอาแล้วอย่าอย่าโอ้ยโอ้โหมันดักซะด้วย
นี่แน่
ไอ้แซมไอ้สัตว์เอ้ยชื่อเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนรักเพื่อนรัก
ฮะ อ
โอ้ยโอ้
เป็นไง
ืม
ยโอ้โห
จำไหมจ๊ะ
ไม่ไม่แจ่มไม่แจ่ม
ไม่ไม่ไม่แจ่มเมื่อกี้
ไม่โอ้
ไม่
คือลือ
ไอไอคำ
หนู
ขึ้นมาเลยน้องสาวอ่ะ
ที่คุณเคยพูดกับผมอะ
โอ้
นี่
โอ้โอ้โหโอ้โหแล้วมาได้ยังไงวันนี้
ไอ้ที่ ผมน้ำตาไหลแล้วอะ
นี่ค่ะ โอ้โหเฮีย นี่นี่ขนาด จี ที เอ ออนไลน์ไม่ใช่ FiveM นี่ก็ยังจะมาได้ใช่ไหม
โอ้โห กล้าไป FiveM อย่างนี้เหรอ
โอ้ โห โอ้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 
อะ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวจะโดนอีกสัก
โอ้
จะ
รอบ
หนูใจเย็นพี่อธิบายได้
อืม
ทุกอย่างมีการอธิบาย
อธิบายไม่ไม่มีอธิบายคาหนังคาเขาอย่างนี้
น้องอันน้องอันอะพี่ให้พี่ให้พี่ให้
ไอสัตว์เอ้ย แล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกว่าแนะนำวิธี
เอาเอาพานคนอื่นพานคนอื่นพานพานคนอื่นพานคนอื่น
โอ้ โอ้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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ระเบิดระเบิดที่ให้ให้ต้องจัดแล้วน้องอัน
ยัง
เออ นั่นแหละโยนไปเลย
อ่ะกูยอมพีชีพเลยก็ได้
เออ
แล้วก็ไม่ต้องให้กูเกิดมาอีกเอากูไม่ฝังเลย โอ้ยจะทำกันขนาดนี้เพื่อนรัก หวานเจี๊ยบจริงๆไอ้สัส